ดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ เด่นบนนะคะ110หน่วยนะคะเทียบชน2สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เด่นบนนะคะ110หน่วยนะคะเทียบชน2สูตรนะคะ การลงให้นะคะงวดที่แล้วนะคะ เราได้ตัวชนนะคะที่36นะคะ ผลรางวัลนะคะออกมาที่606นะคะ ก็มานะคะทั้งหลักร้อยนะคะแล้วก็หน่วยนะคะ6นะคะ เราจะมาตามต่อนะคะทั้ง2สูตรนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาดูไกด์ไลน์นิดหนึ่งนะแอดยกตัวอย่างตั้งแต่งวดที่ออก504นะคะงวดนี้เนี่ย ชนที่45นะคะ ผลรางวัลออกมาที่504นะคะก็เข้ามานะคะ2ตัวนะคะ45งวดต่อมาไม่ชนนะคะเราจับคู่03 05 06 13 15 16 43 45 46ผลรางวัลนะคะออกมาที่503ในกรณีที่จับคู่จะได้ทั้งหมด9คู่ชุดโตดนะคะ ออกมา503นะก็เข้ามา03นะคะกับ05นะคะ งวดต่อมานะคะ ชนที่6เราจะได้เป็นเลขวิ่งนะคะออกที่336นะคะก็เข้ามานะคะที่6หลักหน่วย เสร็จแล้วนะคะงวดต่อมานะคะชนที่01นะคะเราจะได้เป็นเลขเด่นนะคะออกมาที่041นะคะก็เข้ามานะคะ2ตัวนะคะ01งวดต่อมานะคะชนที่7นะคะเราก็จะได้เป็นเลขวิ่งนะคะ ออกมาที่867นะคะก็เข้ามาที่7นะคะหลักหน่วยนะคะงวดที่แล้วก็ชน36เข้ามาที่6นะคะ100หน่วยนะคะเรามาดูสูตรนะคะทั้ง2สูตรของเรานะคะ สูตรที่1เนี่ยเราลงมาแล้วนะคะ3งวดนะคะตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ041นะคะแล้วก็867นะแล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันก่อนก็ได้นะคะ สถิติของเขาเนี่ยเดินมา70งวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก372เด่น670นะคะเข้ามาที่7งวดที่ผ่านมาเนี่ยเด่น236ออก606ก็เข้ามานะคะที่6นะ สูตรเราจะใช้หลักแสน2ครั้ง หลักพัน10บน หน่วยบน2ครั้ง10ล่าง6ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง และบวกข้างที่2ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะ2บวก9เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก7เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8นะคะ8บวก1เท่ากับ9 9บวก3นะคะเท่ากับ2นะคะ เราจะได้นะคะเด่นบนนะคะมาได้ทั้ง110หน่วยนะคะ8 9 2นะคะให้เพื่อนยึดสูตรที่1ไว้ก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าสูตรที่1เป็นสูตรที่เราใช้มาหลายงวดแล้วนะคะ8 9 2เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่2นะคะ สูตรที่2สถิตินะคะ67งวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก258เด่น356นะเข้ามาที่5นะคะหลัก10งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่356นะคะผลรางวัลออกมาที่606เข้ามาที่6นะคะร้อยกับ หน่วยนะคะ สูตรเราจะใช้หลักแสน2ครั้ง หลักหมื่น2ครั้ง หน่วยล่าง3ครั้ง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่4 2บวก8เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก7เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0นะ0บวก2เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3นะคะเราจะได้นะเด่นบนนะคะในสูตรที่2นะคะ0 2 3ครบแล้วนะคะทั้ง2สูตรนะคะเดี๋ยวเราไปทำการเทียบชนกันนะคะ สูตรที่1ของเราได้8 9 2สูตรที่2ของเราได้ที่0 2 3งวดนี้นะจะมีตัวชนนะคะ ก็คือ2นะคะชนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะที่แอดยกตัวอย่าง guideline ให้เนี่ย5-6 งวดย้อนหลังนะคะชนแล้วก็มานะคะชนตัวเดียวแบบนี้นะเดี๋ยวแอดจะลองดูนะคะถ้าเรา ดูสถิตินะคะย้อนขึ้นไปอีกนะคะ เริ่มจากที่504เนาะ504ถ้าเริ่ม593 593ก็ ชนตัวเดียวเหมือนกันนะชนที่3นะมาเหมือนกันนะ เสร็จแล้วงวดต่อมาเนี่ย01ชน2ตัว569อันนี้ไม่ใช่ตัวชน อันนี้578กับ892ก็ชนตัวเดียวก็มาเหมือนกันนะคะอันนี้ชน2ตัว34งวดต่อมานะคะออก626ชนที่2ก็มานะคะ อันนี้ไม่ชน อันนี้นะคะ903กับ356ชนที่3นะคะก็มานะคะหลักร้อย เสร็จแล้วเนี่ยงวดนี้นะคะ347กับ467นะคะ อันนี้เนี่ย ชนกันนะคะที่4กับ7นะคะตัวชนนะคะ2ตัวเนี่ยไม่มานะคะมาคู่ชุด36นะคะอันนี้คืองวดแรกนะที่ชนไม่มานะคะอันนี้ชน2ตัว69อันนี้นะคะชนที่4นะคะ ตัวเดียวเนี่ยก็มานะคะ อันนี้นะคะชนที่3ไม่มานะคะมาคู่ชุดฉะนั้นนะคะเรามากันไว้นิดหนึ่งก็ดีนะคะในกรณีที่ตัวชนไม่มานะคะ เรามากันไว้นะคะแต่ว่าถามแอดนะคะแอดชอบตัวชนอยู่นะคะในงวดนี้นะคะ2นะคะ แต่ว่ากันไว้นะคะเผื่อเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบ2นะคะในงวดนี้นะคะตัวกันนะคะก็คือเราเอาตัวที่ไม่ชนแบบนี้นะคะมาเป็นตัวกันนะ80นะคะ83 90นะคะ93นะคะก็จะเป็นนะคะคู่ชุดโตดนะคะ ตัวกันจะเป็นคู่ชุดโตดนะ80 83 90 93นะถ้าเพื่อนๆชอบตัวกันก็เลือกตัวกันไปนะคะแต่ว่าถ้าใครชอบตัวชนนะคะ2ในงวดนี้นะคะก็สามารถเลือกพิจารณาได้นะถามความคิดเห็นส่วนตัวแอดนะคะแอดก็ชอบนะตัวชน2นะคะในงวดนี้นะคะจะมาไหมเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องชอบตามแอดนะคะให้เพื่อนเลือกตัวเลขที่เพื่อนชอบนะคะนำไปเสี่ยงนะคะในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ